แต่ถ้าหมอไม่หลับก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ เออมามา
ถึงนะครับ
ข้างใน
ครับ
ต้องโดนแล้วอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มึงต้องโดนแล้วอ่ะ
มาออกแก๊งเลยมึงอ่ะ พี่เป๊ปมาออกแก๊งตรงนี้สัตว์ลุงให้มึงออกแก๊งมานี่
เพราะว่ากูจะทำให้ ที ซี มัน
ไป
แดงหน่อย
ทำไมอ่ะ
เออ ออก มึงถาม
ออกออกแล้วครับ
ดี มาละ
ครับมาแล้วครับ
ที่ใครวะ
สาวสวยด้วย
เลย
พี่เอ็กซ์รู้เลย
ตอนนี้ขอ reskin เปลี่ยนชุดก่อนได้ไหมมันจุดไอ เจ เค อ่ะ
ใช่ครับขอเปลี่ยนชุดหน่อยครับ สามศูนย์สาม
แล้วผมต้องออกไปไหนพี่
ไม่ต้องออกสองหกห้าเพราะมึงไม่ได้อยู่อยู่แล้ว ไม่มึงมันไม่ได้ run หรอกมึงไม่อยู่อยู่แล้วมึงไม่ต้องมาหรอก
ฮะ
ไม่กูต้องการคนมีไฟไงถ้ามึงไม่มีไฟมึงก็ออกไป
มีพี่มีมี
มีคุย
ไม่กูขอไม่มีแต่ปากไงได้ปะ ถ้ามีแต่ปากก็ไม่ต้องคุย
สามศูนย์สามเปลี่ยนชุด เลขอะไรครับ ทีสี่เนี่ย
ไอ้บูมเลขอะไรอ่ะ
เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าครับ
ผมด้วยไหมพี่ติโอเค
ใช่
สิบสี่
ไอ้บ๊อบ มึงผิดอะไรวะตอนเนี้ย
ไม่รู้ไม่รู้กูก็ไม่รู้
เฮ้ยนายกตะวันครับนายกเอ้ย นายกตะวันครับอีกรอบครับเมื่อกี้กล้องมันบักครับมุมกล้องมันบัก
พี่เอ็กซ์ครับขออีกรอบหนึ่งพี่เอ่อสองหกสองครับพี่
มันมันใช้ผมไม่มี numpad มันเลื่อนกล้องยังไงครับนายก
อืมน่าจะได้แค่ numpad อย่างเดียวครับ
เจ๊เจ๊เอ่อขอใหม่สองหกสอง
ขอขออีกรอบครับนายกขออีกรอบ
ขอใหม่ได้ไหมครับผมใส่ผิด
เลขอะไรอ่ะลุงเลขอะไรอ่ะ
บัตรแก๊งเรายังไม่เอาออกเลย
เอากดเอาออกแล้วมันไม่เห็นออกเลย
เสื้อเลขอะไรอ่ะ บอกหน่อยได้ไหม
เนี่ยออกแล้วครับ
สีอะไร เว็บ มันบั๊กอะมุมกล้องมันบั๊ก
ขอใหม่ได้ไหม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 
มองอ้าวชิบหายนายกผม
ลืมเปลี่ยนรองเท้า X ขอใหม่สามศูนย์สามลืมมองรองเท้ารองเท้าบั๊ก
เหมือนแขนทะลุด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรแขนทะลุสไตล์
ซีซีอ่ะไม่ไปครับไม่ไป
แล้วก็ขอรถได้ไหมครับ X
อะไรอะอะไร <coughs> มารู้ทำไมนี่
ของผมคือสามห้าครับคันหนึ่งและที่เหลือก็รถ ที ซี ปกติอะครับ
ไปแล้วแรง
ขอรถที่แรงๆหน่อยอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้มีผลอะไรแล้วอ่ะแค่ตามดูเฉยๆแต่ละแก๊ง
ส่วนมากจะขอรถไฟฟ้านะ
อ่าจะเอาเจ้าของเอาเอารถไฟฟ้ามาก็ได้ครับแต่ว่าผมส่วนตัวผมขอสามห้าถ้ามีประมูลตอนไหนก็ค่อยยืมรถไปครับถือว่าเอามายืมยืมขับไปเฉยเอาขึ้นเรือมาได้ไหมครับ
อ่า
ถ้าถ้าถ้ามีประมูลตอนไหนหรือว่าคันนั้นได้ใช้งานอ่ะก็ถือว่า
เป็นไม่ครับเดี๋ยวเอาเป็นสามห้าลายทีซีดีกว่าครับ
สามห้า
อ่ะได้ครับได้ได้
เจ็ด
ได้
สามห้าลายทีซี
แต่ที่นี่มีไหมฮะที่นี่มีไหม
ด้วยนะ
ที่นี่มีไหม
อะไรนะไม่มีอะไม่มีเซิร์ฟหลังยังไม่มีครับ
โอเค
เราเป็นคนเจรจาอย่างเดียวแล้วก็รับรู้ข่าวสารอะไรต่างๆใช่เหมือนประเทศหลักละ
แล้วก็ขอหน่วยงานให้ให้หน่อยครับไอที่สำนักตรงนั้นอะแล้วก็ราคาหัว
อืมเขา
ราคาหัวเป็นแบบว่า
<laughs>
ขึ้นแจ้งเตือนปุ๊บแล้วก็มีจุดด้วยนะครับขอมีจุด จี พี เอส ตามด้วยเด้งเด้งทุกหนึ่งนาทีก็ได้ครับไม่ไม่ต้องตามตัวตลอดแบบแต่ว่าต้องเด้งทุกประมาณหนึ่งนาทีอะไรประมาณเนี้ยว่าจุดตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นอะ
น่าจะได้สูงสุดน่าจะห้าวิหรือสิบวิเนี่ยครับถ้าจำไม่ผิด
ก็เพิ่มมาหน่อยก็ได้ครับเพิ่มเพิ่มมาหน่อยสักสามสิบวิอะไรก็ได้ครับแล้วก็ฮาคิครับขอเป็นฮาคิฮาคิแบบคราฟนะครับแล้วก็
ค้าหมดแล้วครับเซิร์ฟหลักก็ค้าหมดแล้ว
แล้วก็ขอปืนด้วยครับ
เอา sniper ให้วัวครับโอแมนมาก
แล้วก็ ยากัน taser ครับแล้วก็ผับครับผับที่นี่มีไหม
ไม่มี
ขอผับที่นี่ด้วยครับ
ผักเหรอผักอะไร
ผับผับผับ
ผั
ผัดกะหล่ำปีครับ
ขอขอหลังเซิร์ฟรีอีกทีนึงขอให้มีได้ไหม
ใช่เหรอเจทีต้องเหลือสิบคนแล้วครับ ถ้าไปอะที่ไปแค่
เดี๋ยวเอา sniper ก่อน
ห้าคนเอง เหลือตั้งสิบห้า
ใครเอาบ้างอะ sniper
ขอแค่
คนเดียว
ขอแค่บอกเดียวครับ คือผม
โอเค
โอเค
ที่เหลือที่เหลือ โอเค ที่เหลือต้องต้องคราฟเอาครับ ไม่ไม่ใช่กระบอกนี้สิไอสัตว์เอ้ยยิงใครตายเนี่ย
ให้กระบอกไหนมานะ
ขอป้องกันไว้ก่อนครับ เดี๋ยวไม่มีคนกลัว ถือว่าเช่ายืมก่อนแล้วกัน โอ้โหเฮีย
ลากกวางมัน
โอ้โหเฮียเอ้ย
โอเค sniper แบบนี้แหละชอบอย่างนี้แหละเอ็กดีละ
ผมไม่ตายด้วยไอ้เฮีย
นี่แหละให้เขาไปเลยเออกูไม่เอาก็ได้กูใช้ปืนนี้เลยอ่ะ
อ่าเออเอ็กครับขอขอปืนพกได้ไหมครับปืนพกแต่ไม่ต้องมีกระสุนก็ได้ขอประดับไว้ หมายถึงเอาเอาเอาปืนนี้ติดเอาออกไปเลยเอาออกไปเลย แต่ว่าขอ sniper ครับขอขอแบบเอ้ยขอปืนอะ
เอาจะ
ขอปืนธรรมดาที่มันดูแบบเท่ๆหน่อยอะแบบว่าผมจะได้ยืนถือไงประมาณแบบเนี้ยแต่ไม่ใช่กระบอกนี้นะ
มีก๊อกเอาไหมฮะก๊อก
อ่าได้ครับได้ได้ได้
ขอขอซันว่านะครับ ขอซันว่า
ไม่ใช่ก๊อกน้ำพี่
เฮ้ยพี่ตีถอดหน้าอกได้ไงอ่ะเขาเท่อะเอาแต่เป็นขา
โชว์ซิกแพค
ขาหัวนมขาหัวนม
นิดเดียว
เออ
ยังยกมือก็ไม่เห็นหรอก
แล้วก็ขอวงล้อ วงล้อให้ผมด้วยนะเอ็กวงล้อ เถียงเยอะ ตั้งชื่อไว้เลย วงล้อเถียงเยอะ ไม่จบสักทีหนึ่งอ่ะขอวงล้อนั้นครับ วงล้อไม่จบ เดี๋ยวกูจัดวงล้อให้
ทีซีหัวหน้านี่เขาต้องต้องต้องหน้าแก่หน่อยนะครับ
เฮ้ยเต่า
เพราะว่าจะได้มีความยำเกรงครับหน้าหนุ่มไม่ได้ครับลุง
มีทรงปะ ดูมีทรงนะ
ลุงต้อง
โอเค
โอเค ทำได้งานได้ดีมากครับลุงผมหมั่นไส้ไอหาดนี่นานแล้ว
เรื่องการปฏิรูปองค์กรครับลุง
หัวหน้าด้วยครับ
แล้วก็เหรียญด้วยนะครับ เกี่ยวกับการ เหรียญซื้อของซื้อของนู่นนี่นั่น ไอ้บูมแล้วก็เดี๋ยวบูมประกาศรับคนเข้าทีซีนะ
มันมีคนอ่าสมัครไว้อยู่ครับ
อ่า แล้วมีเวลาเยอะปะ
ก็เยอะอยู่ครับ แต่ว่าอาจจะต้องมีคัดเพิ่มเติมครับ
โอเค
เราต้องปรึกษา ห้าผู้เฒ่าไหมครับ
ชุบมันดิ ได้นะ
ห้าผู้เฒ่าแต่มีคนเดียว
เอาเท่าอะไรคนเดียว ใครคือเอาเท่าอ่ะ
ขอรถหน่อยครับ จะจะขับไปหน้า ที ซี แล้วก็เดี๋ยวจะเรียกประชุมแก๊งทุกแก๊งมาคุย
รถอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
นายก
ที่นั่งไปก็ได้หมดเนี่ย
อืม
นายกตะวัน
งั้นก็บัตรแล้วล่ะ
นายกตะวัน ขอบคุณครับ
นายกตะวันครับ <coughs> รถรถอะรถอะ
ยังยังไม่ได้ดึงเลย
โอเค
ฮัลโหลครับ เจ เค วันนี้จ่ายค่าไฟหรือยัง
เอ้ยจ่ายครับไม่มีไม่มีตังค์จ่ายครับช่วงนี้